เชื่อว่าคนที่สนใจเรื่องหุ้นนะครับ จะต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่าดัชนีดาวโจนส์อย่างแน่นอน แล้วถ้าพูดถึง Dow Jones Sustainability Index หรือว่า DJSI ล่ะรู้จักกันหรือเปล่า ถ้ายังไม่เคยรู้จักหรือว่าเคยได้ยินเนี่ย เดี๋ยววันนี้ AD ADDICT จะมาเล่าให้ฟังครับ DJSI นะครับเป็นดัชนีที่เอาไว้คัดเลือกหุ้นยั่งยืนระดับโลก โดยดูจากบริษัทชั้นนำที่มีมูลค่าเกิน ห้าร้อย ล้านเหรียญ และผ่านการประเมินทางด้านเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อม แถมยังต้องเป็นบริษัทที่ได้รับคะแนนสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์แรกของอุตสาหกรรมนั้นอีกด้วย สรุปให้ฟังสั้นๆนะครับ บริษัทไหนที่อยู่ในดัชนี DJSI เนี่ยมักจะถูกยอมรับในระดับสากล จนทำให้เหล่านักลงทุนนะครับเกิดความเชื่อมั่นในหุ้นตัวนี้นั่นเอง ซึ่งมีหุ้นไทยอยู่เพียง ยี่สิบแปด ตัวเท่านั้นที่ติดอันดับอยู่ใน DJSI และหนึ่งในนั้นก็คือ True นั่นเอง โดยในปีนี้ครับ True ได้คว้าอันดับหนึ่งดัชนีความยั่งยืน DJSI สองพันยี่สิบสาม ในกลุ่มโทรคมนาคม เรียกว่าเป็นบริษัทโทรคมนาคมที่มีความยั่งยืนเป็นอันดับหนึ่งของโลกถึง หก ปีซ้อน ซึ่งเหตุผลที่ทำให้ True นะครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง